สวัสดีครับ วันนี้เราจะรีวิวอัตราการกินน้ำมันของเครื่องดีเซล OM651 ไอตัว E300 Bluetec Hybrid นะว่าวิ่งทางไกลเนี่ยประมาณ 800 กิโลเนี่ยไปกลับจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ ตอนนี้ผมเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ น้ำมันเต็ม ก็วิธีรีเซ็ตนะครับ กดปุ่มปุ๊บ แล้วตรงรีเซ็ตเนี่ยก็กดเป็น yes แล้วก็กด ปุ่มโอเคนะ มันก็จะขึ้นมาเป็นศูนย์อันนี้ผมรีเซ็ตแล้ว แล้วก็เนี่ยน้ำมัน 87 ลิตร หน้าจอตรงนี้ ของผมไป coding มานะครับ มันเลยพร้อมสตาร์ทจากศูนย์เลยนะ แล้วก็อันนี้การกินน้ำมันของเดิมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะว่าวิ่งไปเนี่ยมันจะกินประมาณเท่าไหร่ แต่คิดว่าถังหนึ่งไปกลับพออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวกลับมาเติมที่ปั๊มหน้าบ้านเช็ครถคร่าวๆนะครับ ลมยางเนี่ยล้อหน้า 40 ล้อหลัง 45 นะครับที่ผมเติมน้ำมันเบรกเต็ม โอเค เพิ่งเปลี่ยนไป น้ำยาหม้อน้ำโอเค ถึงขีดนะครับ มันจะมีสีดำกับสีแดง ก็น้ำมันเครื่อง โอเค เต็มการเครื่องดีเซลน้ำมันเครื่องสตาร์ท 50 โลแรกก็ดับแล้วนะครับ ก็ดูพวก ตามท่อยงท่อยางดูสภาพหน่อยยังนิ่มอยู่น้ำเต็ม อันนี้ผมชาร์จแบตไว้นะครับ ใช้เป็นโนโคดูก็ไม่มีอะไรครับ ปกติเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะเห็น พวกปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะเนี่ยครับปั๊มน้ำไม่มีคราบน้ำรั่วโอเค แล้วก็พวกไอ้ข้อต่ออะไรพวกนี้ ถ้าใส่น้ำยาคูลแลนนะครับ มันจะมีคราบเป็นสีชมพูสีน้ำเงินขึ้น ก็ดูโดยรอบไม่มีปัญหาอะไรท่อ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยววิ่งไปสักพักนึงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ อันนี้ถึงพิษณุโลกแล้ว 390 กว่าโลจากบ้าน วิ่งเฉลี่ยเนี่ย 16.7 ความเร็วเฉลี่ยเนี่ย 120 140 มีเร่งแซงบ้างนะครับ ช่วงพ้นนครสวรรค์มาก็ ขับเร็วนิดนึงเพราะว่า ช้าแหละก็ได้ประมาณนี้ ช่วง 100 กิโลแรกเนี่ย ผมวิ่ง 100 110 เนี่ยได้ 18 กว่าเลยนะ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆ แต่ 16.7 กับความเร็วระดับนี้ผมรับได้นะ ถ้าอินโนวาผมเนี่ย 13 กิโลก็หรูแล้ว แค่ขับประมาณนี้ เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันถ่ายรูปให้ดูอีกทีครับ วิ่งมา 694 กิโลแล้วนะครับ อัตราเฉลี่ยก็ยังอยู่ที่ 16.7 อันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองที่วันนี้ทำได้นะครับ 15.57 การขับก็คือ ขับ 120 ยืนพื้นนะครับ เร่งแซงบ้าง 140 160 บ้าง ลองรถด้วยว่าอัตราเร่งเป็นยังไง ช่วงล่างดีไหม เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งได้มาไม่นานนะ ก็ความรู้สึกก็ firm ดีนะครับ ช่วงล่างไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็การกินน้ำมันผมว่าประหยัดประมาณบาท 90อะโดยประมาณ อาจจะกินกว่าอีโคคาร์หน่อยนะครับ แต่ว่าก็ขับเร็วมากก็เลยคิดว่าคันนี้ประหยัดสุดแล้วที่ผมมี ถ้ามี ส่วนตรงไหนอัปเดตอีก หรือว่าผมเอารถไปทำอะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คันนี้ผมก็ทำไปหลายจุดละของเหลวช่วงล่าง ตัวเครื่องยังไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเจ้าของเดิมเขา service มาระดับหนึ่งละ พวกระบบน้ำน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้กรองอากาศกรองแอร์ผมก็เพิ่งเปลี่ยนไป ที่ไม่ได้ทำรีวิว เพราะว่ามันถอดไม่ยากอะครับ แล้วมีคนทำเยอะแหละ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life 888 เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ